เราชอบเลขสี่ถ้าคุณใส่เครื่องหมายลบข้างหน้าเลขสี่ก็เป็นลบอะไร ลบอะไรเอ่ย ลบสี่อ่ะทีนี้เรามาถึงการเปรียบเทียบง่ายๆละนะครับ ระหว่างเหมือนอะไรดี เหมือนเหตุการณ์ที่อะไร เงินใช่ไหมทุกคนมีเงินไหมตอนนี้ในตัว
มีครับ
มีมีเหรอ
ครับ
ใครมีเยอะที่สุดตอนนี้
ผมครับ
มีเท่าไหร่
ห้าบาทครับ
ห้าบาทเอ้ายังจะกล้าเสียงดังอีกเอ้าคนอื่นใครมีบ้างเงินตอนนี้ในตัว
ไม่มีครับ
มีค่ะ
มีครับ
พี่แก้มมีเท่าไหร่หรอ เฮ้ยยี่สิบบาทอยู่ยี่สิบบาทอยู่
โอ้ยพูดเยอะ
เออแต่ยี่สิบบาทถ้าจ่ายไม่อะไรไม่ประหยัดจ่ายครั้งเดียวหมดกับอีกคนจ่ายห้าบาทจ่ายที่สองบาทสองบาทเราจะเหลือเงินเก็บไหม
เหลือ
เออมันขึ้นมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดนะเออนะครับเออนะครับลองลองเอาไปใช้ดูในการประหยัดมัธยัสถ์นะแล้วแต่คนนะครับอ่ะทีนี้ พี่กีมีห้าบาทพี่แก้มมียี่สิบบาทใช่ไหมนะครับอ่าเหมือนกับพวกเรา อะไรดีพวกเรามีเงินอยู่จำนวนห้าบาท ถ้าเราไปใช้จ่ายสองบาทก็คือห้าลบสองเราก็เหลือเท่าไหร่อยู่แล้ว
สอง
เหลือสามบาทก็ยังเป็นจำนวนเต็มนะ
บัว
จำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดง่ายๆเลยถ้าเกิดพวกเรา เป็นหนี้อ้าวสุกีเป็นหนี้ใครสักคนดีในห้องนี้สุกีอยากเป็นหนี้ใครห้องนี้
นี่ดีเนี่ย
ฮะ
เป็นนี่ดีเนี่ย
ติดหนี้นุชดีนกี่บาทดี
ใช่
กี่บาทดี
ห้าบาท
ติดหนี้ห้าบาทเออก็คือสิบเป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมลบอะไรเอ่ยลบอะไรเอ่ย ลบอะไรครับ
ลบห้าลบห้า
ลบอะไรครับ ลบห้าลบห้านะครับโอเคลบห้าใช่ไหม
ครับ
ห้องนี้ใครรวยสุดตอนนี้ใครรวยสุด
โอ้ใช้คำว่ารวยเหรอ
ใครรวยสุด
แก้ม
แก้มมีมากสุดแก้มมีเท่าไหร่
ยี่สิบ ยี่สิบ
แก้มมียี่สิบวิธีคิดง่ายๆเอา
ผมว่า
สุกี้เป็นหนี้นุชดินห้าบาทติดลบห้าแก้มบอกว่าสุกี้ อ่าเรา อะไร หวังดีต่อสุกี้เดี๋ยวเอาเงิน
ชี
ให้สุกี้ยี่สิบบาทนะ
ชีวิตจริงไม่มีไม่มี
เออ
ชีวิตจริง
อันนี้เรื่องสมมุติเรื่องสมมุติอ่านะนะครับแก้มเอายี่สิบมาให้แล้วสุกี้ก็ติดหนี้นุชดีอยู่ลบห้าบาทใช่ไหมสุกี้ก็
เออ
เอาเงินยี่สิบนี้ เอาหักแค่ห้าบาทไปให้นุชดีสุกี้จะเหลือเงินเท่าไหร่
สิบห้า
ห้าบาท
สิบห้าเป็นจำนวนเต็มไหนอ่ะ
เต็มบวก
บวก
เต็มบวกเต็มลบ
บวก
เออสุกี้จะมีเงินสิบห้าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดอ่าพี่ยาพี่ยามีเงิน ติดหนี้ใครดีติดหนี้ใครดีพี่ยาติดหนี้ใครดี ติดหนี้ใคร
แก้ม
ติดหนี้แก้มเออห้องนี้มีเจ๊แล้วเนี่ยเจ๊เจ้าหนี้ใช่ไหมเนี่ยเออห้องนี้มีเจ้าหนี้ไหมไม่มีนะ
เจ๊รวยจังเลยอ่ะ ระวังระวังโดนยิงเหมือนในข่าว
อ๋อไม่เอาไม่เอาไอ้ไอ้นั่นโหดไปนะครับแต่ว่าแสดงว่าพวกเราชมข่าวอยู่ตลอดใช่ไหม
เฮ้ย ยิงเจ้าหนี้
เออนะครับคุณยังไม่ได้ให้รางวัลพวกเราคุณเตรียมอะไรมาให้ด้วยเดี๋ยวอ้าวอ่า อ่าเดี๋ยวนะพี่ยา พี่ยาเป็นหนี้แก้มอยู่ สิบบาทพี่ยาติดลบเท่าไหร่
ลบสิบ
ลบเท่าไหร่เอ่ย
ลบสิบ
ลบสิบใช่ไหมครับแล้วอานนท์ อานนท์นั่งมองพี่ยาอยู่ทุกวันเล็งอยู่เนี่ยนะ อ่าพี่ยาน่ารักใช่ไหมอานนท์ สมมุติสมมุติอานนท์อานนท์จริงจังนะอ่ะทีนี้อ้าวพี่พี่ยาว่าพี่ยา ลบอยู่สิบบาทจะเป็นหนี้ใช่ไหมครับอานนท์บอกว่าอ้าวยาเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยเธอเราเอาเงินมาให้ยาห้าบาทนะอ่า อานนท์ให้ตั้งห้าบาทใช่ไหม ห้าบาททีนี้พี่พี่ยาพี่ยาก็จะเอาจำนวนนี้แหละไปชดใช้หนี้แก้มห้าบาทแต่พี่ยาก็ยังเป็นหนี้แก้มอีกเท่าไหร่
ห้าบาท
ยังก็ยังเป็นหนี้อีกห้าบาทแต่พี่ยายังเหลือลบอะไรอยู่
ห้าบาท
ลบห้าใช่ไหมครับแค่นั้นเอง ใช่ไหมอ้าวพี่ยาเป็นหนี้ลบห้าเสร็จเรามาดอมทราบข่าวเฮ้ยยาแกยังเป็นหนี้แก้มไม่หมดทีหรอแกอย่ามาเครียดมาหาเรามาหาเราอ่า มาหาเราคือมาคุยมาปรึกษาใช่ไหม คิดอะไรกันพวกนี้เออนะครับไม่ได้เลยวัยรุ่นนะอ้าวทีนี้ดอมมาบอกยาเราก็หวังดีกับยายาเอาห้าบาทเราไปเราให้ยาไปก่อนยาก็เอาเงินห้าบาทเนี่ยไปใช้หนี้กับแก้มที่ติดลบอยู่ห้าทีนี้พี่ยาจะเป็นหนี้ไหมครับ
ไม่
เออก็คือเป็นเป็นเท่าไหร่ หนี้หมดไหม เออก็เป็นศูนย์ก็คือศูนย์ก็คือเป็นจำนวนเต็มแหละจำนวนเต็มศูนย์
หวังดี
พี่ยาก็จะสบายไหมผมปลดหนี้แล้วหมดแล้ว
ปลดหนี้
เออปลดหนี้แล้วเอ้ามีใครเป็นไม่เป็นหนี้แล้วทุกข์มากหรอ
ปลดทุกข์
เออ ไอ้ปลดทุกข์นั้นไปสู้ นะนะครับวัยรุ่นนะครับอ่ะพร้อมยัง
อ่า
อ่ะทีนี้กูจะ มีสิ่งของให้พวกเราอย่างหนึ่ง ผู้ฝนกระดิ่งฝนช่วยตบกระดิ่งให้ผมได้ไหมถ้าผมผมตบถ้าถูกให้ผู้ฝนจะอะไรให้นะ
ค่ะ
อ่ะโอเค เมื่อเราเมื่อเราสามารถเปรียบเทียบจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบได้แล้วนะครับ
การบอกด้วยแล้วกันนะ
ที่ยกตัวอย่างอาจจะมีทั้งสองหนึ่งหลักสองหลักแต่ว่าที่เริ่มต้นความเข้าใจพวกเราคือหนึ่งหลักพวกเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับ ครูมีตัวเลขมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างอ่า หนึ่งกับ ลบ สอง ถามสุกี้ครับหนึ่งกับลบสองครับ จำนวนเต็ม บวกก็คือหนึ่งกับลบสองอะไรมีค่ามากกว่ากันครับ
อะไรมีค่ามากกว่ากัน
ครับหนึ่งกับลบสองครับถ้าเราลองโยงกับเหตุการณ์ง่ายๆเหมือนกับเรามีเงินหรือเราเป็นหนี้ก็ได้ครับหนึ่งกับลบสองอะไรมีค่ามากกว่ากันครับ
น่าจะบ้านแล้วว่าอย่าว่า
หนึ่งกับลบสองอะไรมีค่ามากกว่ากันครับ หนึ่งกับลบสองอะไรมีค่ามากกว่ากันครับ
อ่า
หนึ่งกับลบสองครับ
หนึ่งกับลบสอง
หนึ่งกับลบลบสองไม่รู้แต่
ครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์สถานการณ์เมื่อกี้ที่เราเป็นหนี้เป็นการเงินเนี่ย
อ๋อเป็นการเงินเนาะ
ใช่ สังเกตง่ายๆครับเอาง่ายๆเลยอันนึงเป็นจำนวนเต็มที่ไม่มีไม่ติดเครื่องหมาย
ครับ
ลบนำหน้าอีกตัวเลขจำนวนหนึ่งมีเครื่องหมายติดลบเปรียบเหมือนชีวิตเราอ่ะคนเราอ่ะคนหนึ่งไม่ติดลบไอ้คนหนึ่งติดลบอ่ะเออ
ชีวิตติดลบ
คนไหนที่จะดูแล happy ความสุขกว่ากันแค่นั้นเองความสุข
อันไหนที่มีความสุขกว่ากัน
อ๋อ
เออระหว่างหนึ่งกับลบสองอ้าวสุกี้
สองครับ
เฮ้ยหนึ่งกับลบสอง
หนึ่งกับลบสอง
เออแล้วเอาสองมาจากไหน
เดือนหนึ่ง
เออหนึ่งกับลบสองสงสัยได้ยินเสียงถุง
หนึ่งครับหนึ่งกับหนึ่ง
หนึ่งกับลบสองอะไรมากกว่ากัน
หนึ่งครับหนึ่ง
หนึ่งมากกว่ากัน
ใช่ครับ
ฝนตกก็ดีครับ อ่าครูให้ไหมไว้ใส่ตอนเที่ยง โอเคป่ะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคโอเค
เอออันนี้แมสสี่ชั้นเลยนะเออหนาสี่ชั้นเลยนะนะครับหนาสี่ชั้นเลยนะเออหนาสี่ชั้นเลยนะ
บอกไอ้เฉลย
โอเคป่ะโอเคป่ะ
ครับ ครับ
เออยังไม่ต้องเขียนก่อนนะครับอ้าวโอเค
ประจำชั้นห้องนี้
ไอ้นุนีน
ครับ
ระหว่างลบสามกับสามอันไหนมากกว่ากันครับ
สามครับ
สามมากกว่าลบสามใช่ไหมครับฝนตกกันอีกครับ นี่ ฝนนี่แชมป์แชมป์ไลฟ์สดเก่านะครับ
ไลฟ์สด
อ้าวพี่ยา พี่ยาระหว่างห้ากับลบสองอันไหนมากกว่ากันครับ
ห้า
ห้ามากกว่าถูกไหมครับ ฝนไหมอ๋อฝนตกเลยนะครับโอเคครับ
ตกแรงครับว่ะ
อ๋อโทษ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 อ้าว ห้าฟันดี
แต่ก็ไม่เหมือนกัน
ระหว่างหกกับ ลบสี่อันไหนมากกว่ากัน
หกมากกว่าสี่ครับหกหกมากกว่าเอ้ยหกมากกว่าลบสี่
หกมากกว่าลบสี่ใช่ไหมอ่าครูฝนเฉลยแล้วอ้าว สัมผัสยังนี่นะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อืมเอาไว้ใส่เพราะบางคนครึ่งวันนี้น้ำลายหมดเต็มหมดแล้ว
โอ้
เออนั่งเรียนกับครูนั่งหลับบางทีเอ้าพี่แก้ม ระหว่างลบเจ็ดกับ ลบห้าอันไหนมีค่ามากกว่ากัน ลบเจ็ดกับลบห้าไหนมีค่ามากกว่ากันครับ ลบเจ็ดกับลบห้าเหมือนครูครูไปติดหนี้ครูฝนอยู่เจ็ดบาท กับครูไปติดหนี้ครูยกอยู่ห้าบาทครูติดหนี้ ระหว่างครูฝนหรือครูยกที่ครูติด ถ้าติดหนี้มากแสดงว่ามีน้อย แต่ถ้าครูติดหนี้ครูยกน้อยแสดงว่าฝั่งยก ครูจะเป็นไงค่าเป็นไง ยิ่งจำนวนติดลบถ้าจำนวนติดลบจำนวนไหนที่ตามด้วยจำนวนที่มากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่าน้อยกว่า เช่นลบหนึ่งกับลบสองอันนึงแค่ติดลบหนึ่งกับจำนวนนึงติดแค่ลบสองแบบเนี้ยเออ แสดงว่าลบหนึ่งกับลบสองเนี่ยมากกัน
ลบหนึ่งกับลบสอง
เอ้าเหมือนคนเนี่ยอ่ะเหมือนคนเราอ่ะคนเปรียบเทียบระหว่างคนลบหนึ่งกับคนลบสองก็คือคนหนึ่งเนี่ยทำความผิดเอาเอาหมายถึงความผิดกระทงที่เหมือนกันใช่ไหมเออคนหนึ่งทำความผิดหนึ่งกระทงอีกคนหนึ่งทำความผิดสองกระทงอ่ะ สำหรับ เธอเธออยากจะอะไรเรียนรู้รู้จักคนไหน
คนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งเพราะเขาเรียนความผิดแค่เรื่องเดียวใช่ไหมอีกคนหนึ่งทำผิดเป็นไง
สองเรื่อง
สองเรื่องคนไหนติดลบกว่ากันอ่ะ ติดลบกว่ากันเปรียบเทียบง่ายได้ไหม
ง่าย
ได้ไหมเอ่ยเอออ้าวพี่แก้มระหว่างลบเจ็ดกับลบห้าไหนมากกว่ากัน ลบไหน ลบเจ็ดกับลบห้าไหนมีค่ามากกว่ากัน ลบเจ็ดเพราะว่าติดลบตั้งเจ็ดใช่ไหมแต่อีกจำนวนคือติดลบแค่ห้าเองใช่ไหมเอออ้าวพี่แก้มถูกครับ อ้าวกระดิ่งไม่ดังครับกระดิ่ง
อะไรนะคะ
กระดิ่งไม่
ดังครับ
หมดไฟหมดไฟแล้ว
หมดไฟแล้วอ้าวไอของ ฟารุสระหว่างสามกับลบสองอันไหนมากกว่ากันครับ
สาม
สามใช่ไหมสามมากกว่าอ่ะของฟารุสครับโอเคครับอ่าอานนท์
เอ้า
อานนท์ไม่ใช่รอมฎอนอ่าอานนท์อานนท์ระหว่าง ห้ากับลบหกอันไหนมีค่ามากกว่ากัน ห้ากับลบหกอันไหนมีค่ามากกว่ากัน รอมฎอนห้ากับลบหกอันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ ห้ากับลบหก จำนวนเต็มห้ากับจำนวน
เข้าไปเส้น
ลบหกครับอันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ
เราจะเห็น อ่าลบ
อันไหนมีค่ามากกว่ากัน อันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ
ไปเดียว
อันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ ห้ากับลบหกอันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ ห้ามากกว่าใช่ไหมอ้าวนี่ของอาโนนอ่าไป อ่าแล้วมาดอน
ครับ
สองกับลบสองอันไหนมีค่ามากกว่ากัน
ไม่ยากมากเลย โอ้โหโคตรยากเลยอะ
แล้วมาดอนสองกับลบสองอ่ะยากเหรอ
ไม่ไม่
อ้าวสองกับลบสองไหนมีค่ามากกว่ากัน
เอ่อ
ครับสองกับลบสอง
เท่าเท่ากันครับ
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน
อ่ะเท่ากันเหรอ
ไม่เท่ากัน
เลขสองเหมือนกัน
สองกับอันหนึ่งติดลบสองสองกับลบสองไหนมีค่ามากกว่ากัน
บวกสองกับลบสอง
เออสองกับลบสองไหนมีค่ามากกว่ากันครับ จำนวนเต็มสองกับจำนวนลบสองอันไหนมากกว่ากันครับ
ไม่ได้ยินว่าสองลบสอง
ไม่มีเท่ากันครับจำนวนเท่ากันเอาสองสอง
สองต้องมากกว่าครับเออสองต้องมากกว่าเพราะยังจำนวนเต็มติดลบใช่ไหมครับ
ครับ
เอายกตัวอย่างใหม่ครับหนึ่งกับลบหนึ่งครับอันไหนมีค่ามากกว่ากันครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งมากกว่าใช่ไหมครับอ่า ต้องเปลี่ยนจำนวน ต้องเปลี่ยนจำนวน
ต้องยกให้เลยคนนี้
อ่านะครับอ่า อ่ะทีนี้นะครับแมทได้ไปแล้วใส่ด้วยนะอย่าไปเช็ดปากนะครับเอาไว้ใส่ที่หน้านะนะครับอ่ะทีนี้ เหมือนในเรื่องของพวกเราเปรียบเทียบได้นะครับทีนี้ถามว่าระหว่างการบวกการลบครูก็จะมีวิธีการที่รับให้พวกเรานะครับเหมือนจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบถ้าเจอเครื่องหมายเหมือนกันเช่น จำนวน บวกบวกบวกก็จำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกก็คือบวกบวกก็คือสูตรมันก็คือจะได้เป็นอะไรคำตอบบวกบวกเป็น
ลบ
บวกบวกเครื่องหมายเหมือนกัน
บวกก็บวกบวกบวก
ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันก็จะเป็นบวก
บวกก็บวก
แต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันก็เป็นอะไร ลบแค่นั้นเองนะครับถ้าเป็นกรณีของการบวกลบเรายังไม่ไปถึงเรื่องแบบของการคูณเนาะนะครับอ่าถ้าเป็นบวกบวกบวกก็คือเป็นไง
ลบ บวก
บวกบวกได้
plus ขึ้น
บวกบวกได้
บวก
บวกลบลบได้
บวก
ลบชนลบ
บวก
บวก
ลบลบได้
บวก
ลบลบได้เป็นไร
บวก
ได้เป็นบวกใช่ไหมแล้วก็ลบบวกเป็น
ลบ
ลบ
ลบบวกลบเป็น
ลบ
ลบอ่านะครับอ่ะทีนี้จับคู่ครูจะให้คู่ละสองคนเนาะนะครับให้คู่ละสองคน <coughs> ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเครื่องหมายเหมือนกันจำนวนนั้นจะได้ตอบได้จำนวนเต็มอะไร
โอ้ยครับ
เต็มอะไรเครื่องหมายเหมือนกัน
ครับ
จำนวนเต็มอะไร
ครับ
เครื่องหมายเหมือนกันจะได้จำนวนเต็มบวกแต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันจะออกเป็นจำนวนเต็มอะไร
ลบ
ลบ
ลบ บวกบวกเป็น
บวก
ลบลบเป็น
ลบ
บวก
เฮ้ยเฮ้ยลบลบเป็น
บวก
ลบลบเป็นบวก
บวก
แล้วลบบวกอ่ะ
ลบ
ลบ
แล้วถ้าบวกลบอ่ะ
ลบ
เอออ้าวได้เยอะ
นี่ครับเชิญไปไหนครับ
อ่า คู่ไหนเบล
คู่นี้ค่ะ
คู่นี้นะ
ค่ะ
หนูกินคู่นู้นดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ยาเอา <coughs> ตาดีพี่ยา
อัน
พี่ยาดูให้พี่ปังนะ นี่คู่สองแก้มกับฟารุตเบลแก้มกับ แก้มกับฟารุตครับ
ทักษะ
ให้คู่แก้มกับฟารุต
เรื่อง ใช่
แล้วก็ แก้มฟารุตแล้วก็ อานนท์อานนท์รอมฎอนนะ อานนท์อ่านให้ฟังดูให้รอมฎอนนะครับ
เต็มเต็ม
ดูให้รอมฎอนนะครับ
ลืมไว้เดียว
เดี๋ยวอ่านให้ดู
เต็มเลยเต็ม
อ่าลองเราเห็นตัวเลขหรือยังที่กูทำเป็นตัวเลขไทย
เห็นครับ
เห็นใช่ไหมครับดีเนาะนะครับ
เลขไทย
เลขไทยเพคือเลขไทยทั้งนั้นใช่ไหมครับเออ
เอาอ่านอ่านอ่าน
เลือกไทย
เลขไทยหมดเลยกับเลขไทเปน่าจะเหมือนกันนะครับความหมายเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับอะไรท้องถิ่นที่อยู่การใช้
เลือกไทย เลือกไทย
วงเล็บเปิดวงเล็บ
ภาษาใช่ไหม
เลือกไทย
เออ
เปิดลบเจ็ดวงเล็บปิด
นะครับ เห็นอ่าพวกเราสัมผัสเออนะครับได้สัมผัสได้อ่านหรือยัง
ได้แล้วครับ
เห็นตัวเลขอยู่เนาะนะครับแล้วก็พี่ยาพี่ยาเห็นแล้วใช่ไหมอานนท์ของอานนท์รอมฎอนนะครับคู่กันนะครับถ้าพวกเราดูจากแบบฝึกนะครับมันจะมีในเรื่องของ อ่าให้พวกเราหาคำตอบที่ถูกต้องในเรื่องของการ การบวกลบจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะครับแล้วก็แบบฝึกตอนท้ายจะเป็นเรื่องของการคูณการคูณก็เหมือนกันครับที่เราอาจจะสรุปเลยนะครับวันนี้ก็คือการคูณจะลักษณะเช่นเดียวกันเลยถ้าเครื่องหมาย ต่างต่างกันนะครับเช่นลบคูณจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มบวกลบบวกก็ได้อะไร ลบบวกลบคูณกับบวกจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกเครื่องหมายต่างกันลบบวก
ลบบวกลบ
ลบบวกได้อะไร
ลบลบ
ลบ
ลบบวกได้อะไรนะ
ลบ
ลบ
ลบบวกได้อะไรนะ
ลบ
ลบบวกได้ลบ
ลบ
ลบบวกได้ลบอ่าลบบวกได้ลบบวกจำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มลบได้อะไร บวกลบ
ลบ
บวกลบได้
ลบ
บวกลบได้ลบโอเค จำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวกคือบวกบวกได้
บวก
บวกโอเคจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบลบลบได้
บวกเอ้ยบวกบวก
เฮ้ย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 
บวกบวก
ได้ได้อะไร
บวก
ได้บวกเหมือนกันใช่ไหมเช่นเหมือนเหมือนสูตรคูณง่ายๆสูตรคูณง่ายๆนะ
บวกบวกครับบวกบวก บวกบวก
อันนี้คืออะไร มันเล่นได้
ดีดนิ้ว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 โอเคนะนะครับ
โอ้ยเยี่ยม ไม่ต้อง
เออมันมีทุกรูปแบบวัยรุ่นน้องอย่างเงี้ยอ้าว พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าวทีนี้เหมือนของตอนการคูณใช่ไหมครับเหมือนกับพวกเราก็คือพวกเราจะท่องสูตรคูณได้สองคูณสองเป็นเท่าไหร่
ครับ
เสร็จยังอ่ะ
สองคูณสองเป็นเท่าไหร่
สี่
สี่
สองคูณสองเท่าไหร่
สี่
สองสองเป็นสี่สองคูณสี่เป็น
แปด
เออเอาท่องมหนึ่งท่องแม่สองสิ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองเอ็ดยี่สิบสองสามสองยี่สิบสี่
เออ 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 สองเก้า สองสิบ สองสิบเอ็ด สองสิบสอง ทีนี้ไม่เอาแล้วง่ายไป ท่องตั้งแต่สองสิบสองสองสิบเอ็ดสองสิบสองเก้าสองแปดสองเจ็ดสองหกอ้าวพร้อม
เฮ้ยอยู่ในเข้ามาแล้ว เฮ้ย
สองสิบสองเป็น
ยี่
ยี่สิบสี่
อ้าวขึ้นมาเลยสองสิบเอ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สอง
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 สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สองเก้า
สิบแปด
สิบแปด
สองแปด
สิบหก
สองเจ็ด
สิบสี่
สองหก
สิบสอง
สอง
สองห้า
สิบ
สองสี่
แปด
สองสาม
แปด
หก
สองสอง
สี่
สี่
อ้าวท่องเอง
สองหนึ่งสอง
ไม่ใช่โอ้
เฮ้ยนู่น
ยยังมีคนหลงอยู่อ้าวท่องเองสองสิบสองขึ้นมา
สองสิบสอง สี่สองสิบเอ็ด
สองสิบเอ็ด
นะสอง
ยี่สิบสอง
อืม
สอง
สองสิบ
ยี่สิบ
อ่า
สองเก้าสิบแปดสองสิบหก
อ่า อ่า
สองสิบสี่สอง
อ่า
หก สอง
ห้าสิบ
อ่า
สองสี่
สี่หนึ่งสองสามหกสองสองสี่
อ่า อ่า
สองหนึ่งสอง
สองสองเลย
อ่าโอเคดูเวอร์ชันครูไหมอยากฟังไหม
ยากยาก
ถ้าทำถูกให้ชมนะถ้าทำผิดห้ามโหนะ
ถ้าทำผิดถูก
ห้ามโหนะ
ครับ
สองสิบสองยี่สิบสี่สองสิบเอ็ดยี่สิบสองสองสิบยี่สิบสองเก้าสิบแปดสองแปดสิบหกสองเจ็ดสิบสี่สองหกสิบสองสองห้าสิบสองสี่แปดสองสามหกสองสองสี่สองหนึ่งสอง
โอ้
เอาตบมือสิทำไมล่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกรงเหมือนกันนะเมื่อกี้เกรงเหมือนกันนะ
แม่เจ็ด
ฮะ
แม่เจ็ด
เอาไปเรื่องต่อไปแล้วไปเรื่องต่อไปแล้ว โอ้กูยกก็แหมไปทีละแม่นะทีละแม่ทีละแม่ เออทีละแม่ทีละแม่นะยกก็ไม่น่าเลยเมื่อกี้ท่องลงประกอบยกขึ้นไปขึ้นมาแต่ก็กว่าจะถึงไม่เจ็ดใช้เวลานะครับเอาก็ได้สองสองอะไรนะเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบเอ็ดก็เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดเก้าอะไร
มา
อ้าว นักปราชญ์ยังรู้ว่าเออนักปราชญ์ก็พลาดได้ไหม
นักปราชญ์ก็พลาดได้
แสดงว่าต้องฝึกฝนไหม
ต้อง
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มามาดวลกันแม่ไหน
แม่เจ็ด
แม่ไหน
แม่เจ็ด
แม่สามดิแม่สามดิเออไม่จริงฝึกได้นะครับก็คืออยากเราไปฝึกดูนะครับไม่ครูยกครูยกรู้นักท่องแต่ว่าครูยกแกล้งเลยเพราะคุณนะ
อันนั้นเมื่อกี้มึงติดเลขเดียว
อ่ะโอเคพร้อมยัง พร้อมนะครับอ้าวเหมือนการคูณที่ครูว่าเราต้องฝึกคูณเพราะว่ามันก็ลักษณะมันมันเหมือนการบวกลบเลยถ้าเครื่องหมายเหมือนกันใช่ไหมจำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกมันสลับการคูณสลับที่กันได้ไหม สลับที่กันได้ไหม
ครับ
สลับที่ได้นะ
ครับ
อ้าวบวกบวกถ้าจำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มบวกก็คือบวกบวกอะไร
บวกบวก
บวกบวกได้อะไร
บวก
เออจำนวนเต็มบวกคูณจำนวนเต็มลบหรือบวกลบได้
ลบ
ลบเออถูกง่ายๆนั่นเองจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกลบบวกได้
ลบ
ลบอ้าวจำนวนเต็มลบคูณกับจำนวนเต็มลบลบลบได้
บวก
บวกใช่ไหมเอออ่ะ ยากไหม ไม่ยาก
ไม่
ทำไมกูต้องขึ้นให้พวกเราก่อนเพราะว่าพื้นฐานสูตรคูณแค่นี้เองยิ่งถ้าเป็นตัวเลขหลักเดียวเราไปคิดง่ายเลยนะครับอ้าวเหมือนกับลบสามคูณห้า ลบสามคูณห้าถ้าเราท่องแม่สาม สามคูณห้าได้อะไรล่ะ
ห้า
สามคูณห้าได้สิบห้าใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วแต่ลบสามคูณห้าคือจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับแสดงว่าข้อนี้ใส่เครื่องหมายติดลบเลยตอบลบเท่าไหร่
ลบสิบห้า
เอ๊ะหรืออ๋อ
เอ๊ะ
เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
เอ๊ะหรืออ๋ออ๋อโอเคอ้าวต่อไป สองคูณลบสิบสอง สองคูณลบสิบสอง
ยี่
สองคูณลบสิบสอง
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
เฮ้ยสองคูณสิบสองมันได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ได้ไงอ่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ฮะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
ลบยี่สิบสี่ครับ
ลบเท่าไหร่
ลบยี่สิบสี่
ลบยี่สิบสี่
ใช่
ถูกต้องครับอ่า เยี่ยม
กระดิ่งไม่ดังเลย
กระดิ่งไม่ ทำไมสองคูณลบสองได้ลบยี่สิบสี่ตอบกูเลย
เพราะว่าสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่
อ่าสองคูณสองยี่สิบสี่นั่นคือ
เครื่องหมายลบ
รัดเลยใช่ไหมง่ายเลยง่ายที่สุดเลยสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่แต่ว่าสองคูณลบยี่สิบสี่ก็คือสองเป็นจำนวนเต็มอะไร เต็มอะไรสอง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 
บวก
เต็มบวกลบยี่สิบสี่ล่ะเอ้ยลบสิบสอง
ลบสิบสอง
เป็นจำนวนเต็มอะไร
ลบ
ลบบวกคูณลบได้
ลบ
ลบก็เลยตอบง่ายตอบเท่าไหร่ง่ายไหม เอ๊ะหรืออ๋อ
เอ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อ
ยังมีอ๋ออีกเหรอดอน
ครับ
ดอน
ครับ
อ่ะกูต้องพูดประมาณนี้อ่ะกูอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าลบห้าคูณ ห้าในแบบฝึกมีอยู่ลบห้าคูณห้า
ลบยี่ห้า
ลบห้าคูณห้าใครตอบลบยี่ห้า
อย่าอย่า
ถูกต้อง
กระดิ่งไม่ดัง
นี่แซวกระดิ่งเราแซวกระดิ่งอ่านะครับ ถ้าเกิดกระดิ่งคุณตกกระดิ่งเองนะครับอ้าวทำไมถึงลบห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า
เพราะว่าคูณห้าได้ยี่สิบห้า
ห้าได้เท่าไหร่
ห้ายี่สิบห้า
ห้าห้ายี่สิบห้าทีนี้ไอ้ลบห้าเป็นจำนวนเต็มอะไร ลบห้าเป็นจำนวนเต็มอะไร
เยี่ยมจริงเยี่ยม
ลบจำนวนเต็มลบแล้วห้า
ห้า
จำนวนเต็มบวก
ห้า
ลบบวกลบคูณบวกได้
ลบบวกได้
ลบคูณบวกได้
ลบ
ลบคูณบวกได้
ลบ
ลบคูณบวกได้
ลบ
แก้มลบคูณบวกได้
ลบลบ
ลบแก้มบอกว่าได้ลบ โอเคดอนลบคูณบวกได้อะไร ลบคูณบวกได้อะไร
นะ
ลบคูณบวก ลบคูณบวกเครื่องหมายมันต่างกันครับลบกับบวกได้อะไร ได้ลบเอาใหม่ไม่เป็นไรนะครับลบคูณบวกได้ลบนะครับเอาทวนอีกครั้งที่บวกกับกรณีการคูณนะไม่ไปที่บวกลบแล้วนะกรณีการคูณการคูณนะครับบวกคูณลบได้
ลบ
ลบลบคูณบวกได้
ลบ
บวกคูณบวกได้
บวก
ลบคูณลบได้
บวก
ถูก
ความรู้สึก
ถูกต้องนะครับยากยากไหมยากไหม
ยาก
ยากไหม
ง่าย
ไม่นะเดี๋ยวปวดหัวแล้ว
เอ่อเก้าห้าสิบแปด
เก้าห้าสิบแปดมีเวลาสิบนาทีโอเคครูขออีกห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวครูจะให้พวกเราได้ทำแบบฝึกนี้ลงในสมุดเป็นคู่นะ
สมุดย่อม
อ๋ออยู่ที่ห้องใช่ไหมเดี๋ยว
ใช่
แต่นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวสมุดมาให้นะ ครับอ่ะ อ่ะทีนี้นะครับพร้อมยัง อ่าในส่วนของการคูณอ้าวการคูณแล้วกันนะครับการคูณ สุกี้ชอบเลขอะไรมายกตัวอย่างมาหนึ่งเลขเอาไม่เกินสองหลักก็ได้หนึ่งหลักก็ได้สองหลักก็ได้ชอบเลขอะไร
ชอบสามสิบเอ็ด
ชอบสามสิบเอ็ด ชอบสามสิบเอ็ด เอา featuring กันแต่ละคู่เลยนะ
ครับ featuring
เสนอมาสามสิบเอ็ดใช่ไหม
ครับ
เอาคู่พิยาเสนอมา เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม สามสิบเอ็ดกับยี่สิบสามใช่ไหม
อายุอายุ
อายุครู
อ๋อ
อายุครูตรงยี่สิบสาม นะ เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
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 ไม่เชื่อ เออเอ้าสามสิบเอ็ดกับยี่สิบสาม สามสิบเอ็ดยี่สิบสามถ้าเปรียบเทียบอ้าวน้องประถมสามสิบเอ็ดกับยี่สิบสามอันไหนมีค่ามากกว่ากัน
มีค่า
สามสิบเอ็ดกับยี่สิบสามอันไหนมีค่ามากกว่ากัน สามสิบเอ็ดอ้าวน้องประถมออกมาเจอเมื่อไหร่นะลบสามสิบเอ็ดกับลบยี่สิบสามอันไหนมีค่ามากกว่ากัน
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ลบยี่สิบสามมีค่ามากกว่าถูกไหมครับเพราะติดค่าลบน้อยกว่าอ่าโอเคเปรียบเทียบง่ายๆได้แล้ว อ่ะทีนี้ อ่ากลุ่มพี่กลุ่มพี่แก้ม คู่พี่แก้มเสนอเลขโดดมาสักหนึ่งตัว พี่แก้มกลุ่มพี่แก้มเลือกตัวเลขโดดมาสักหนึ่งตัวครับที่มีหนึ่งหลัก เลขไหนลูกเลขไหน เลขไหน เลขไหนครับ เลขไหน อ้าวกลุ่มพี่แก้มยกตัวอย่างเลขมาหนึ่งตัวครับ เลขโดดพี่แก้ม ครับเลขไหน เออหนึ่งเลขครับหนึ่งหลักนะยกมาหนึ่งเลขชอบตัวไหนครับ ชอบตัวไหนครับ ชอบตัวไหนพี่แก้ม หลักเดียวหลักเดียวอ่ะพี่แก้มชอบเลขไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พี่แก้มชอบเลขไหนครับ อ้าวพี่แก้มชอบเลขหนึ่ง อ่าคู่อานนท์ อานนท์กับรอมฎอนชอบเลขโดดหลักเดียวชอบเลขไหน กลุ่มพี่แก้มเสนอเลขหนึ่งรอมฎอนชอบเลขไหน รอมฎอนชอบเลขไหนครับ
เลขสาม
เลขสาม หนึ่งกับสามใช่ไหม อ้าว ถามสุกี้หนึ่งจะให้เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ
อ่าหนึ่งย้ายเป็นลบ
หนึ่งให้เป็นจำนวนเต็มลบลบหนึ่งลูกดีสามจะให้เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบ ฮะ เป็นจำนวนเต็มบวกเหรอ แสดงว่าลบหนึ่งก็เท่ากับสามใช่ไหม อ่ะโจทย์สุดท้ายของห้อง ลบหนึ่งคูณลบสามช่วยกันตอบครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำแบบฝึกแล้วลบหนึ่งคูณลบสามครับ
ลบหนึ่งครับ
ลบหนึ่งคูณลบสาม
ลบหนึ่งฮะ
ไม่ใช่ลบหนึ่งคูณลบสามลูกโทษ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 ลบหนึ่งคูณสามลบหนึ่งคูณสาม
สามสามสาม ลบหนึ่งคูณ
ลบหนึ่งคูณสามครับลบหนึ่งคูณสามตอบว่าอะไร
ลบ
ได้สาม
ลบหนึ่งคูณสามได้สาม
ใช่
ลบสาม
อ่า
อ่ะ
อ่าอ่าแตกต่างกันหรือยัง
เริ่มได้เอาเริ่มหนึ่ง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 อะไร
แตกต่างหรือยัง ลบหนึ่งคูณสาม
เริ่มหนึ่งคูณสาม
ได้เท่าไหร่
สามครับ
ลบสาม
ได้เท่าไหร่
ได้สาม
ลบสาม
ลบหนึ่งคูณสามได้
ได้สาม
ลบสาม
สาม
ลบ
ลบ
เอาคนอื่น
สาม
สามลบ
คนอื่นเร็ว
ลบสามลบสามลบ
สามลบ
สามสาม
สาม
สาม
ลบสาม
ลบสาม
อ่ะขอถามทีละคู่ ขอถามทีละคู่คู่ไหนตอบง่ายอ้าว
ไม่ตกแล้ว
ครับ
ลบหนึ่งคูณสามคู่สุกี้ตอบอะไรเมื่อกี้
ลบสามครับ
เอ้าพี่โดนตอบสามเมื่อกี้เรา
ลบสามครับ
เมื่อกี้ตอบแบบนี้เหรอ
มาผมคิดดูแล้วมัน
เออพี่ตอบสาม
แอะ
ต้องเป็น
อยู่
แอะแอะ
ลบสาม
เอ้
แอะแอะ
ครับลบสามครับ
ย
เออ
มีมี
ครูฟังวัด
ไม่ได้ลอกนะ
เอ
ครับ
อ่าอ้าวพี่ยาลบหนึ่งคูณสามคุณพี่ยาตอบอะไร
อ
ลบสามค่ะ
ลบสาม
ฮะ
ลบสามค่ะ
ตอบลบสามเหมือนกันแก้มลบหนึ่งคูณสามได้ไหนพี่กลุ่มพี่แก้ม ฮะ
คุณได้ลบหนึ่ง
กลุ่มพี่แก้มฟารุส
ครับ
ฟารุสลบหนึ่งคูณสามได้ไหนกลุ่มนี้
ลบสาม
ได้ลบสามเหมือนกันด้วย เอ้าคู่อานนท์กับรอมฎอนลบหนึ่งคูณสามเท่าไหร่ครับ
ครูอารีเลย
ได้อะไร
หนึ่งคูณสาม
ลบหนึ่งคูณสามเท่าไหร่เมื่อกี้ของผม ได้สามเหรอเอาแสดงว่าตอบลบสามกี่กลุ่ม
สาม
ตอบลบสามกี่กลุ่ม
สาม
สาม
เอาไปทั้งถุงเลย
ใช่ไหม มันเหลือชิ้นเดียวเลย
<laughs>
ติดติดไว้ก่อนได้ไหม
ได้ได้ใช่
อ่าโอเคโอเค
แก้ว
อ้าวเฉลยคำตอบนะครับ
ลบสาม
ประเด็นกระตุ้นสุดท้ายวันนี้ก็คือคำตอบที่ถูกต้องคือต้องได้ลบสามครับแสดงว่าถูกกี่กลุ่ม
สาม
สามกลุ่มสามกลุ่มมาทวงด้วยนะ เดี๋ยวเอาให้
ได้เอาน้ำใช้คนละหนึ่งแก้ว
ให้กลุ่มละหนึ่งชิ้นใช้ร่วมกัน
หนึ่งแก้วดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่
แก้วดีกว่าน้ำใช้
ต้องคนละชิ้นใช่ไหม
คนละแก้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามกลุ่มทวงกูด้วยนะ
ชาเย็นครับ
อ่าโอเคดี
ใช่ครับ
อ่ะโอเควันนี้เอ๊ะเหรอ
อ๋อ
เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
เอ๊ะหรืออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ คนคางอยู่ได้นะนะครับถือว่าได้นะครับได้อยู่อ่ะโอเคทีนี้ที่เหลือก็แต่ละกลุ่มก็
อ๋อ เราจะจำมาไหมว่า
ทำมาด้วยแล้ว
ดูดูจากเอ่อ
เธอเยอะ
ข้างบนก็คือครูจะมียกตัวอย่างที่เป็นเลขไทยกับไอเลขอาราบิกที่เป็นติดลบกับไม่ติดลบที่เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบนะครับแต่ว่าพวกเราดูในส่วนของแบบฝึกก็จะมีที่จงหาคำตอบจะมีอยู่สองตอนนะ
ตอนบวกกับตอนคูณ
พวกเรา ใช่
โอเคค่ะ
นะครับพวกเราแต่ละคู่ทำลงในสมุดของคู่ตัวเองไหมครับ ได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็น เอ ไอ เรียนใช่ไหม ครูจะให้ นักเรียนมาเรียนอย่าไปอย่าทำเสียงเป็น เอ ไอ นะครับอย่าทำเสียงเป็น เอ ไอ นะครับ
เอ ไอ cover เพลงได้
ครูครูนึกว่าบอทหุ่นยนต์เข้ามา
โนโน
ตอนนี้ทุกวันนี้ เอ ไอ เสียงคล้ายคนมากแล้วยัง
ใกล้แล้ว
มาก
มากแล้วนะบางทีพวกเราเดินไปโรงพยาบาลหรือไปที่ไหนเราเดินผ่านเครื่องต่างๆเนี่ยบางทีเรานึกว่าคนยืนอยู่เราไปคุยเอาไปมาเสียง เอ ไอ ก็ได้นะ
จริงวะ
เดี๋ยวนี้เสียงมันเหมือนคนมากเลยนะครับ
เหมือนเสียงคุณนักเรียนครูผมได้ยินแล้ว
ใช่ อ่ะพร้อมยังเอ๊ะเหรอ
อ๋อ
ได้นะครับแล้วไปกลับไปทำมาแล้วก็ส่งพวกนี้ทันไหมไม่รู้ทันไหมเอ่ย
ไม่น่าจะทันนะไม่น่าจะ
ได้ได้ได้
ฮะ
ทันตอนนี้งานเยอะ
ได้ได้
ทันนะ
แต่ครับ
หนึ่ อเห็นไหมพี่ยาวบอกว่าได้เห็นไหมได้
มาดูได้แต่ก็ภาษายังไม่เสร็จดี
เออ ให้ให้ผู้หญิงให้ผู้ให้
เสร็จแล้วค่ะ
ให้ผู้หญิงห้องนี้เป็นแชมป์คราวหน้าผู้หญิงบอกว่าได้ก็แสดงว่าทุกคนต้องได้ไหม
เออ โอ้ช้างเท้า
ได้
ต้องได้เลยนะอ่าโอเคนะครับ
หน้าเลย ช้างเท้าหลังอีก
ได้ครับ
อ่ะวันนี้เราจบตรงนี้ก็ไปทำเป็นคู่มาส่งมานะ
ไม่หรอกคือตอนสิบนาทีเสร็จแล้ว
เออสิบนาทีก็เสร็จแล้วใช่ไหมเออ
ทำรู้
อ้าวหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะคุณครู
ค่ะคุณครู
อีกสามกลุ่มเดี๋ยวครูติดไว้ก่อนนะเออเคลียร์ให้
ใครยังขายโรตีอยู่เลย
อ่า
อ้าว
สวัสดีครับแก้วครับ
ครับครู
อ๋ออ๋อ
ทำเลย เดี๋ยวสมุดก่อน
ต่อครับ
ไปว่าต่อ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 
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไปห้องไหนต่อลูก
ค่ะ
ห้องไหนต่อ
ห้องมัน
ไปต่อไปต่อไปต่อ